น่าจะโดนมั้ง สวายทั้งนั้นเลย โอ้โห ลองเฝ้าดูเผื่อจะมีใหญ่ๆขึ้น เป็นสวายอย่างนั้นเลย ฝูงมัน แต่ตัว มองดูก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลองดู โอ้ โอ้ชะโด เลอะเลย ไม่โดน นี่งามไส้ มันดักนี่มันขึ้นนู่น มองตรงนู้นมาขึ้นนี่ เปลี่ยนขึ้น สายโดน โดนด้วย โดนด้วย ปลาอะไรวะ ปลากายเหรอ กายหรือปลาจีนวะ ปลากาย โอ้โหตัวหน่อยเดียว โอ้โดนหางหน่อยนึง โอ้ยลูกปลากาย โลหนึ่ง สักโลนึงครับผม เฮ้ย บนหาง มันก็ปลาสวายมีแต่มันมีสวายใหญ่อยู่ นะฮะ โลโลหน่อยๆ ปลานินปลานินใช่ป่ะปลานินปลาโดวะ ปลานิน ปลานินปลาโดไล่ปลาโดตามปลานิน โดนเปล่าวะ ปลานินแม่งตามปลาโด ไม่โดนเลยมั้ง น่าจะข้ามหลัง เฮ้ย ปลาโดตามปลานินว่ายตามหลังกันเลยโอ้ นี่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 ปลาโดอยู่นี่ ตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง ตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง นี่อะไรเนี่ย โอ้ยเอ้ย เข้าป่าสาหร่ายไปแล้ว ไปเอ้ยสิ เข้าป่าสาหร่ายไปแล้ว
แม่งปลาสวายแม่งขึ้นตรงเนี้ยเต็มเลย
ขึ้นไหวไหมเนี่ย ทางใหม่ด้วย มาทีนี้
แล้วแม่งก็ขึ้นเลย
โอ้โห เฮ้ย ดำทั้งดำทั้งเขียวเลยเฮ้ย
ไม่มีลายก็มีมีลายก็มี
เนี่ยแล้วทีนี้จะยิงจะยิงยากอะ ใจอยากจะเลือกตัวใหญ่ <laughs> แต่ตัวไหนก็จะไม่ได้ยิงสักทีเนี่ย
ผมว่ามันกัดเข้าไปดู
ไม่โดนแล้วมั้ง ร้อยอด งานนี้ หายหมดทีเนี้ย ทีเนี้ยนะหายหมด เฮ้ยน่าโดนเฮ้ย น่าจะโดนมั้ง โดนหรือไม่รู้ สายไม่วิ่งเลย ไม่โดนอีกแล้วเหรอ อะไรวะ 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 ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ สองโลกว่า กับ ไม่ หนึ่งตัว ปากกาอีกหนึ่งตัว นี่ เอฟ ซี ตัวน้อย ไม่ ดูปืนนะคลาสสิก <laughs> คลาสสิก อ่ะเดี๋ยวเป้าต่อครับผม ขาว โอ้ยยิงยากชิบหายเลย อืมอืมอืม ตัวไหมสองตัวนี่ ไม่โดนสักกระตัวอีก พอละ กลับบ้านดีกว่าหิวข้าวแล้ว สองตัวเบลอเลย จะกลับอยู่แล้ว มันเสือกขึ้นมาลอย อืม กลับดีกว่าครับ หิวข้าวแล้วไม่ไหวแล้วบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับเนี่ย นู่นลอยเลยงามไส้ ลอยเลยนู่น ทีนี้ลอยเลยเวน เอาอีกกูไม่ได้กลับหรอก โอ้โหแม่งลอยทั้งตัวเลยเมื่อกี้ อืมโดนไหมดอกนี้ จะบอกแล้วไม่โดนอีก นู่นไปนู่นเลย น้ำบานไปเลย เฮ้ย อะไรวะ พอแล้วครับพอแล้วพอพอพอไม่ไหวแล้วหิวข้าว พอ กลับก่อนครับผม ไม่ไหวแล้ว ยิงยังไงก็ไม่โดน มันไกลเกิน ต้องเอาสายแปดสิบมา สายมันใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวไว้วันหลังเอามา ไอ้นี่ใหม่ วันนี้พอพอพอ ไปกลับก่อนครับผมนู่นนู่นนู่นไปแล้วไอ้งามไส้เอ้ย มัน เดี๋ยวไว้วันหลังมา กลับก่อนครับผม โอ้ไม่ไหวแล้ว